ส่วนมากนะ เขาจะไม่ไม่ซีเรียสกับเรื่องเงินนะคะ นะ คนส่วนมากแล้วเขาจะเน้นหาเงินใช้เองนะคะ มีคนส่วนน้อยเท่านั้นที่แบบว่า เงินคือจุดสำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ คนที่นี่เขาอยู่แบบบ้านๆนะคะนะ อืม พูดยากนะเรื่องแบบนี้ไม่อยากพาดพิง ไปถึงใครพูดตัวเองดีกว่า <laughs> ที่นี่เราเน้นหาเงินเองนะคะขนาดวัยรุ่นนะคะเขาหาเงินได้นะเรามีทางหาเงินของใครของมันนะคะขอแค่ขยันนะอย่างพวกวัยรุ่นนะถึงหน้าแบบเห็ดละโงกออกนะ พวกวัยรุ่นก็จะขึ้นไปหาเห็ดละโงกเขาจะไปส่องเห็ดกันกลางคืนนะคะเพราะว่าใช้ไฟส่องกบส่องแล้วเห็ดมันจะขาวๆมันจะสะท้อนไฟ
ครับ
แบตเตอรี่ที่เขาส่องนะคะจะง่ายแล้วคืออย่างแม่น่ะแม่จะไปส่องไฟกลางคืนไม่ได้หรอกเพราะว่าแก่แล้วสายตาไม่ดีหรือไม่ก็ไม่ชำนาญป่าอะไรพวกนี้นะคะแม่ก็จะไปเก็บตอนเช้าแล้วพวกวัยรุ่นพวกที่แข็งแรงกว่าเขาก็จะขึ้นเขาตอนกลางคืนแล้วเหมือนกับว่าแย่งกันเก็บคนละช่วงเวลา นะคะ แต่เห็ดน่ะมันเป็นเหมือนมันเป็นเชื้อรานะคะมันก็งอกได้ตลอดเวลา ที่นี่หาเงินง่ายค่ะหาเงินง่ายขอแค่ขยันนะ ยิ่งเห็ดเผาะยิ่งโลละแพงนะพ่อเนาะ
ครับสตาร์ทแปดร้อยพันครับ
อืมใช่
มันจะจะไปหาที่บ้านผมครับ
วันหนึ่ง
บ้านกอกๆไม่ค่อยไปหาหรอก
มันชันนะพ่อ
มันชันครับ
ชัน
ไปที่บ้านผมบ้านมะนาวครับขี่มอไซค์ไปจอดปุ๊บลงปุ๊บ มีเห็ดเลยครับ
แต่ไม่ใช่คนพื้นที่ไปไม่ได้นะคะ
ครับ
นะที่นี่เขาแบบ เออเหมือนกับว่าอนุรักษ์ให้ชาวบ้านไว้
ครับ
ไว้ได้กินนะคะ
ถ้าคนคนทางอื่นจะมาหาที่บ้านผมไม่ได้ผิด
โดนปรับนะคะ
โดนปรับห้าพันครับ
นะโดนปรับมีป้ายปรับจริงๆจังๆนะคะ
ครับมีป้ายติดไว้
เขาให้คนพื้นที่ไว้ใช้สอยใช้อยู่ใช้กินนะคะ
ครับ
ก็มีปรับกันนะคือแบบว่าเหมือนกับว่ามาแย่งอาชีพของเรานะคะ เหมือนอย่างเราไป เราไปเที่ยวที่เอ่อสวนเงาะสวนทุเรียนอะไรพวกนี้นะคะถ้าเราจะเข้าไปเก็บไปอะไรนี่เขาจะแบบจ่ายหน้าสวนอะไรประมาณนั้นนะ
ครับ
เหมือนบัตรผ่านประตูนะคะนะ
หรือไม่ก็มีพี่น้องอยู่บ้านนั้นแล้วก็พาไป
เขาจะแบบว่าเขาจะอยากให้ให้คนที่มาน่ะช่วยซื้อของชาวบ้านต่างหากนะคะ
ก็ได้ ครับครับ
นะช่วยซื้อเห็ดที่ชาวบ้านไปหามา
ครับ
นะคะช่วยอุดหนุนแบบนี้ประมาณนี้นะคะ